การทางสัตวแพทย์เพื่อชุมชนประจำปีการศึกษา 2557 ขึ้นในระหว่างวันที่ 18 ถึง 22 ธันวาคม ณ อำเภอจตุรพักตรพิมาน จังหวัดร้อยเอ็ด โดยมีวัตถุประสงค์คือ 1. เพื่อให้นักศึกษาสัตวแพทย์ได้ใช้ทักษะความรู้ในทฤษฎีไปประยุกต์ใช้ในการปฏิบัติจริงในพื้นที่จริงครับ 2. เพื่อถ่ายทอดความรู้ด้านการเลี้ยงปศุสัตว์และสัตว์เลี้ยง รวมไปถึงการให้ความรู้เกี่ยวกับสุขภาพสัตว์แก่เจ้าของสัตว์ 3. เพื่อให้นักศึกษาสัตวแพทย์ มีความเสียสละต่อส่วนรวม เสริมสร้างจิตสาธารณะ รู้จักปรับตัวให้เข้ากับชุมชน และการแก้ไขเฉพาะหน้า 4. เพื่อให้การบริการด้านสุขภาพสัตว์แก่ชุมชน มีการฉีดวัคซีนถ่ายพยาธิตรวจวินิจฉัย ให้การรักษาสัตว์เบื้องต้นทางอายุรกรรม และศัลยกรรมกรณีฉุกเฉิน ตลอดจนการศัลยกรรมเพื่อคุมกำเนิดสุนัขและแมวในพื้นที่ ภายใต้การกำกับดูแลของนักศึกษาสัตวแพทย์ และอาจารย์ สัตวแพทย์ และทางปศุสัตว์ 5. เพื่อแลกเปลี่ยนประสบการณ์ความรู้ในวิชาการสัตวแพทย์และภูมิปัญญาท้องถิ่น 6. เพื่อฝึกการทำงานร่วมกันเป็นทีมระหว่างนักศึกษาอาจารย์ และบุคลากรในหน่วยงานทั้งภาครัฐและเอกชน โครงการวิชาการบริการทางสัตวแพทย์เพื่อชุมชน ประจำปีการศึกษา 2557 นี้ มีผู้เข้าร่วมโครงการประกอบด้วยนักศึกษาสัตวแพทย์ชั้นปีที่1ถึง5จำนวน 90 คน และคณาจารย์ที่ปรึกษาโครงการ1ท่าน คือผู้ช่วยศาสตราจารย์นายสัตวแพทย์ธนาคาร ณศรี หัวหน้าภาควิชาพยาธิวิทยาคณะสัตวแพทย์มหาวิทยาลัยขอนแก่น บัดนี้ได้เวลาอันสมควรแล้วกระผมขอกราบเรียนเชิญท่านปลัดอาวุโสศศิธรนามเพ็งประธานในพิธีได้กล่าวให้โอวาท และกล่าวเปิดโครงการเป็นลำดับต่อไปขอกราบเรียนเชิญครับ
เรียนท่านรองนายกองค์การบริหารส่วนตำบลป่าสัง ท่านผู้อำนวยการ โรงเรียนบ้านร่องคำนะคะ คณะ ท่านกำนันนะคะท่านผู้ใหญ่บ้าน ท่านปศุสัตว์อำเภอและก็ทีมงานจาก ปศุสัตว์จังหวัดร้อยเอ็ดนะคะ สวัสดีค่ะน้องๆนะคะนักศึกษา สัตวแพทย์จากขอนแก่นนะคะมหาวิทยาลัยขอนแก่นก่อนอื่นต้องขออนุญาตต้อนรับอย่างเป็นทางการนะคะยินดีต้อนรับน้องๆทุกท่านนะคะเข้าสู่พื้นที่ของอำเภอจตุรพักตรพิมานนะคะ มีใคร ไม่เคยได้ยินไหมชื่อนี้ <laughs> มีใช่ไหมคะก็ได้ให้เกียรติเป็นอย่างสูงนะคะที่ให้โอกาสดิฉันได้มาพบกับน้องๆเมื่อวานโทรไปหาว่า ลงความเห็นแล้วว่าให้ปอใหญ่มาเป็นประธานพะนะ บ่รู้ว่าคอยตอบรับไปก่อนแล้วว่ายันบ่ได้มานะคะ <laughs> แล้วก็บอกพี่เขาไว้ว่าพี่คิดถูกแล้วที่เชิญหนูมาเป็นประธานเปิดค่ายอาสาในวันนี้เพราะว่าหนูกับน้องๆนั้นอายุไล่เลี่ยกัน ห่างกันว่าหลายแต่เดี๋ยวมึงไปไหน <laughs> นะคะก็เห็นเราชื่นชมค่ะชื่นชมในความตั้งใจของน้องๆนะคะจริงๆน้องๆสองท่านก็น่ารักนะคะพิธีกรของเรา ถ้าท่านจะดูจากพี่ๆตัวอย่างของพี่ๆที่เป็นปศุสัตว์ที่อยู่ในพื้นที่นะคะไม่ว่าจะเป็นหัวหน้าต้อมหัวหน้าเอกหัวหน้ากุ๊กไก่นะคะหรือว่าทีมงานจากตรงนี้นะคะความผูกพันความรักใคร่ความเป็นรุ่นพี่รุ่นน้องมีส่วนสำคัญในการที่เราจะไปใช้ชีวิตในการทำงานนะคะแม้แต่ชีวิตที่เรา อยู่ในสังคมนะคะอยู่เพื่อที่จะพึ่งพาอาศัยซึ่งกันและกันสำหรับรุ่นพี่รุ่นน้องเป็นความรักและก็ความประทับใจที่คนที่อยู่ ไม่ได้เข้ามหาวิทยาลัยตรงนี้นะคะมีความรู้สึกประทับใจแล้วก็อย่างน้อยก็อยากจะให้ลูกได้เรียนในรั้วมหาวิทยาลัยแต่ไม่รู้มันจะเอาฐานหรือเปล่าหรือจะเอาขี้เถ้าแทนก็ไม่รู้นะคะก็ ต้องขอบคุณน้องๆนะคะน้องๆทุกคนที่มาในวันนี้เพิ่งเดินทางมาถึงใช่ไหมคะ มาถึงเมื่อไหร่คะ เมื่อเช้านี้เหรอคะ
เมื่อเที่ยงครับ
เมื่อเที่ยงนะคะเป็นไงคะกับบรรยากาศบ้านร่องคำ หนาวเพิ่งหนาวอะไรหลาย นะคะก็ถือว่าเป็นบรรยากาศเดี๋ยวมากินข้าวกี่นะคะมากินข้าวกี่ผิงไฟร่วมกันก็จะเป็นบรรยากาศอย่างหนึ่งนะคะได้ปกป้องคุ้มครองน้องๆทุกท่านนะคะให้ประสบแต่ความสุขความเจริญรุ่งเรืองแล้วก็อยากจะทำอะไรที่ตัวเองคาดหมายไว้ในชีวิตของการเป็นนักศึกษาหรือหลังจากที่น้องๆสำเร็จการศึกษาไปแล้วนะคะให้สำเร็จลุล่วงสมกับท่านได้ตั้งใจไว้นะคะสุดท้ายดิฉันก็จะขอเปิดนะคะโครงการ ออกค่ายอาสานะคะของพี่น้องน้องที่ลูกๆหลานๆแล้วกันนะคะสัตวแพทย์ให้เป็นคุณหมอที่ดีนะคะแล้วก็มีความเจริญรุ่งเรืองในหน้าที่ แล้วก็ชีวิตการเป็นนักศึกษาให้สำเร็จลุล่วงไปด้วยดีขอบพระคุณทุกท่านค่ะสวัสดีค่ะ
ขอขอบคุณท่านปลัด เป็นอย่างสูงครับ
อาจารย์ที่ปรึกษา การออกค่ายครั้งนี้ค่ะ
ครับผม
ได้ไมค์มาแล้วเนาะ
ใช่แล้วครับสำหรับโอกาสต่อไปนะครับก็จะแนะนำหัวหน้าทีมเหย้าคนแรกซะก่อนนะครับ
โอเคค่ะ
ขอเชิญนะครับขอเชิญท่านกำนันตำบลนะครับ ท่านสุภาพขันชัยนะครับ อยู่ครับผมอ๋อครับผม
จากมหาวิทยาลัยขอนแก่นนะครับคณะ สัตวแพทย์นะครับที่มาเยี่ยมเยือนนะครับ ชาวพี่น้องอำเภอยะตุ ละพักวิมานชาวตำบลป่าสังนะครับก่อนอื่นนะครับ จะขอแนะนำนะครับฝ่ายปกครองท้องที่นะครับในพื้นที่ของตำบลป่าสังนะครับตำบลป่าสังนะครับมี14 หมู่บ้านนะครับ มี14 หมู่บ้าน ท่านแรกนะครับ ท่าน สุวรรณนะครับขันทัพผู้ใหญ่บ้าน หมู่หนึ่งนะครับบ้านป่าสังนะครับ ท่านที่สองนะครับ นายถวิลนะครับบุญพา ผู้ใหญ่บ้านหมู่ที่สองนะครับบ้านดอนแคนนะครับ ท่านที่สามนะครับนายเจริญ หวดศรีนะครับผู้ใหญ่บ้านบ้านร่องคำหมู่ที่สามนะครับ ท่านที่สี่นะครับ นาย เรามาก่อน <laughs> เอาเล่าซื้อมาเดี๋ยวก่อนประมาณ เอาต่อไปนะครับจะแนะนำเลยเอานายทองสุขชะลอนะครับผู้ใหญ่บ้านหมู่ที่สี่นะครับบ้านดงเคงนะครับ ท่านที่ห้านะครับนายศิลายอดดีนะครับผู้ใหญ่บ้าน หมู่ที่ห้านะครับบ้านหนองบัวเลิง ท่านต่อไปนะครับนายสมพรหนองทุ่มนะครับผู้ใหญ่บ้านหมู่ที่หกบ้านโคกมอนนะครับ ท่านที่เจ็ดนะครับนายประมวลคู่กระสังนะครับผู้ใหญ่บ้านหมู่ที่เจ็ดบ้านหนองทุ่มนะครับ ท่านที่แปดนะครับท่านที่แปด ผู้ใหญ่ บ้านหมู่ที่แปดนะครับนายวิทยวัฒน์ยันตพันธ์นะครับบ้านดอนดูหมู่แปดครับ ท่านที่เก้านะครับท่าน ทองดานะครับขันชัยผู้ใหญ่บ้านบ้านป่าม่วงหมู่เก้านะครับ ท่านที่10นะครับนายสุวรรณ คู่กระสังนะครับผู้ใหญ่บ้านหมู่สี่บ้านหนองคูนะครับขนาดอยู่น้ำกันตังโดนลักเดียกันลืมนะครับ11นะครับนายวินัยนะครับเพิ่มพูนผู้ใหญ่บ้านหมู่ที่11บ้านโนนเมืองนะครับ12นะครับนายวิรัตกอบัวนะครับผู้ใหญ่บ้านบ้านเหล่าสวนอ่อนนะครับหมู่ที่12 13นะครับ ผู้ใหญ่เฉลิมบรรจงนะครับบ้านดอนแคนหมู่ที่13นะครับ ส่วนผมนะครับ กำนันนะครับสุภาพขันชัยนะครับหมู่ที่14นะครับ เอา มันเจ็บลิ้นแล้วเอาภาษาอีสานเข้ากัน <laughs> เนาะ อีกนิดนึงนะครับ ขอบคุณนะครับนักศึกษาของเรานะครับที่มาเยี่ยมนะครับที่มา ดูงานนะครับในพื้นที่ของตำบลป่าสังของเรานะครับซึ่งผมนะครับกำนันตำบลป่าสังได้ประสานกับปศุสัตว์อำเภอนะครับว่าจะมีนักศึกษามาลง ผมเมืองแล้วคือที่นี่พอใช้ไหลก็ไม่ยิ่งเลยอยู่นี่ <laughs> แต่ผู้หญิงนะครับลูกหลานของเราเยอะกว่าผู้ชายอีกนะครับที่นักศึกษามานะครับ เอามาเลยครับ ให้ผมเป็นพิธีกรต่อเลยถึงนี่ท่านคน <laughs> ครับสำหรับ ท้องที่นะครับ ขอนิดนึง ผมจะมีนะครับมี คณะ ฝ่ายปกครองท้องที่นะครับมาดูแลนะครับลูกหลานนะครับมาเมืองมาแย่งให้ในช่วงกลางคืนนะครับผมจัดเวรไว้4ท่านนะครับต่อมือนะครับแล้วก็มีเจ้าหน้าที่ทางอปพร นะครับมารักษาความสงบให้อีก3ท่านนะครับรวมแล้วเป็น7กับปศุสัตว์เป็น8นะครับ
กราบเรียนท่านปลัดอาวุโสครับ ท่านปลัดท่านปศุสัตว์อำเภอท่านกำนัน ท่าน คณะผู้ใหญ่บ้านนะครับทุกหมู่บ้านนะครับ แล้วก็ขอสวัสดีกับ ลูกๆทุกคนนะครับ <laughs> ดีว่าลูกเนาะ ลูกๆทุกคนนะครับจากสัตวแพทย์มหาวิทยาลัยขอนแก่นนะครับก็ กับผมนายสอนมุมกลางนะครับผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านร่องคำ นะครับวันนี้ก็ ถือว่าได้ กล่าวต้อนรับคณะของเราแล้ว นะครับนำไป บอกสถานที่ บอกเจ้าที่ เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมจะนอนหลับฝันดีนะครับตอนนี้เราก็ บอกเจ้าที่เจ้าทางแล้วนะครับ สำหรับโรงเรียนร่องคำนะครับมีบุคลากร18นะครับ18ท่านนะครับ วันนี้ก็บางส่วนเข้าไปเป็นคณะกรรมการกลุ่มสอบ ที่ โรงเรียนจตุรพักตรพิมานนะครับก็มีส่วนหนึ่งที่อยู่โรงเรียนผู้อำนวยการโรงเรียนนะครับ ท่านคุณครูเด็กศิลป์นี่ ลูกของท่าน เป็นคนเรียนเก่งนะครับนี่ จบจากเตรียมอุดมแล้วก็ศึกษาต่อจบและทำงานเป็นทันตะ นะครับเป็นคุณหมอหมอฟันนะครับ หัวหน้าฝ่าย บริหารทั่วไปนะครับบริหารทั่วไปนะครับ ท่านคุณครูถวิลโพโสภาหัวหน้าฝ่ายวิชาการ
กราบเรียนท่านคณะผู้บริหาร คณะผู้ใหญ่บ้านนะครับผู้ช่วยนะครับ กราบเรียนคณาจารย์นะครับ ทางกรมปศุสัตว์นะครับโดยสำนักงานปศุสัตว์จังหวัดร้อยเอ็ดนะครับได้ทราบเรื่องการออกค่ายของน้องๆนะครับก็ได้ทำคำสั่งนะครับแล้วก็ จัดเจ้าหน้าที่นะครับมาเป็นพี่เลี้ยงให้กับน้องๆในการปฏิบัติงานนะครับเพื่อให้งานได้ สำเร็จลุล่วงตามวัตถุประสงค์ของน้องๆนะครับในโอกาสนี้นะครับผมขออนุญาตแนะนำเจ้าหน้าที่นะครับจากสำนักงานปศุสัตว์จังหวัดร้อยเอ็ดนะครับแล้วก็สำนักงานปศุสัตว์อำเภอนะครับที่จะมาเป็นพี่เลี้ยงให้กับน้องๆนะครับท่านแรกนะครับนายสัตวแพทย์สุรวิทย์ชอบจิตนะครับคุณหมอหนึ่งนะครับเป็นหัวหน้ากลุ่มพัฒนาสุขภาพสัตว์นะครับตำแหน่งนายสัตวแพทย์ชำนาญการพิเศษนะครับ ท่านที่สองนะครับท่านผู้สัตว์อำเภอจตุรพักษ์พิมานนะครับ พี่หมอสุรชัยน้องไฟส่งนะครับผู้สัตว์อำเภอจตุนะครับ คือสองคนนี้จะเป็นหัวหน้าทีมทั้งหมดนะครับ อำนวยการทุกอย่างในค่ายนี้นะครับสำหรับทีมปศุสัตว์นะครับ คนที่สามนะครับ นายสัตวแพทย์อดุลเดชบุงหวายครับหมอปุ๊กนะครับอันนี้เป็นพี่หมอมขของเรานะครับ รุ่น63นะครับ คนต่อไปสัตวแพทย์หญิงบารัตโพเนียมนะครับเป็นนายสัตวแพทย์อยู่อำเภอเมืองจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับ พี่หมอเขา671ครับ71มหิดลนะครับ คนต่อไปสัตวแพทย์หญิงพัชริยาเหล่าบ้านเหนือนะครับหมอส้มโอนะครับเป็นนายสัตวแพทย์ปฏิบัติการอยู่อำเภอ โพนทองนะครับ ส้มโอนี่70 71เหมือนกัน71มขนะครับรุ่นที่เรานะ71นี่เทียบกับมขรุ่นเท่าไหร่นะ21 21นะ ทางบริษัทอำเภอนะครับก็มีพี่ๆมาเป็นพี่เลี้ยงร่วมด้วยนะครับก็คือพี่ประมวลบ้านตำรวจนะครับพี่หมอมวลนะครับสัตวแพทย์ชำนาญงานนะครับ พี่วิรพลคำผาครับมาไหมเนาะอ๋อมาครับนะครับพี่เอสนะครับไปเป็นหัวหน้าชุดแต่ละหมู่บ้านด้วยนะครับ พี่สนิทโคตรทิพย์นะครับพี่สนิทครับอ๋อพี่สนิทคนนี้นะครับท่านเป็นอาสาบริษัทตำบลป่าสังของเรานะครับจะเป็นพี่เลี้ยงให้น้องๆนะฮะพี่ถาวรพิมหันนะครับพี่ถาวรนะครับเป็นบริษัทตำบลโคกล่ามนะครับจะมาช่วยพวกเรานะครับพี่ประวินบุญสุขนะครับ หมอหมีครับน้องหมีอ๋ออยู่ข้างหลังนะครับพี่หมีนะครับก็จะช่วยดูแลพวกเรานะครับพี่หมีเป็นผู้ช่วยสัตวบาลนะครับเทศบาลตำบลดงแดงนะครับ ก็ นอกจากนี้นะครับในคำสั่งนี้ก็จะมีเจ้าหน้าที่จากสำนักงานบริษัทจังหวัด ร้อยเอ็ดและก็บริษัทอำเภออีกหลายอำเภอนะครับจะมาช่วยเป็นพี่เลี้ยงช่วยน้องๆปฏิบัติงานนะครับในการปฏิบัติงานในครั้งนี้นะครับก็ไม่ได้มาร่วมในพิธีเปิดแต่ก็จะเจอกันในพรุ่งนี้เช้าแล้วก็มะรืนแล้วก็วันสุดท้ายนะครับ3 วันนะครับ ก็ ขออนุญาตขอบคุณนะครับทางโรงเรียนท่านผอ.นะครับท่านกำนันผู้ใหญ่บ้านนะครับที่ให้ความสะดวกกับน้องๆนะครับ ก็ต่อไปก็ ให้น้องๆต่อ
อย่าบอกอย่าบอกน้ำผมนะ เอาว่าเราใส่ใจกันเนาะ นะครับเอาภาษาอีสานมาให้หลังจากว่ากันใจเย็นเนาะ นะครับว่าอยู่ในนั้นตัวน้ำมู นะครับ เมื่อนี้นะครับ ต้อง ขอขอบคุณท่านปลัดอาวุโสนะครับที่ให้เกียรติมาเป็นประธาน เปิดงานสำหรับมื้อนี้นะครับสำหรับโครงการ ของเยาวชนนะครับหรือว่านักศึกษามหาวิทยาลัยขอนแก่นของเรานะครับ โดยการได้รับประสานงานจากท่าน ปศุสัตว์อำเภอนะครับ คาดว่าในส่วนขององค์การบริหารส่วนตำบลป่าสังนะครับก็ได้เข้ามาร่วมนะครับในช่วงนี้นะครับ สามท่านนะครับก็ขอแนะนำตัวก่อนนะครับก็จะ กล่าวแนวอื่นนะครับ ครับท่านแรกนะครับท่านรองพิพัฒน์กอบัวนะครับรองนายกองค์การบริหารส่วนตำบลป่าสังนะครับ ท่านที่สองนะครับท่านยินดีบัวมาศนะครับเลขานายกองค์การบริหารส่วนตำบลเลขานุ นะครับ เมื่อไปแรกนักศึกษาเลขานุ่มนี่ พอท่านมีแฟนนะครับ ครับกับผมครับนายสมบัติกันชัยรองนายกองค์การบริหารส่วนตำบลป่าสังนะครับ ครับวันนี้นะครับ ช่วงนี้นะครับท่านนายก ติดภารกิจอบรมทางกรุงเทพนะครับ เดือนนี้ทั้งเดือนนะครับก็ได้รับมอบ รองนายกก็รับมอบหมายจากท่านนายกนะครับไปร่วมงาน พิธีการต่างๆนะครับใน ตำบลป่าสังเฮาหรือว่าตำบลใกล้เคียงนะครับ มื้อนี้นะครับก็ต้องขอขอบคุณนะครับทั้ง กรมบริษัทนะครับที่ได้ ให้เกียรตินะครับทั้งองค์การบริหารส่วนตำบล มารับใช้เนาะนะครับถือว่ารับใช้นะครับก็เลยอยากทั้งอปพรนะครับมารักษานักศึกษานะครับในช่วง กลางวันและกลางคืนนะครับกลางวันต้องอีกเป็น2 วันนะวันเสาร์วันอาทิตย์นะครับกลางคืนตลอดหาขึ้นนะครับก็เลยจัดมาให้ ท่านเป็นที่เรียบร้อยนะครับ อีกส่วนหนึ่งนะครับก็ได้รดน้ำนะครับว่า บริเวณสนามที่มันมีดินทรายนะครับ ช่วงนี้เป็นช่วงหน้าหนาวลมนะครับก็จะขอความอนุเคราะห์ไปทาง องค์การบริหารส่วนตำบลนะครับโดยเฉพาะท่านผอ.จังหวัดนุ่มกลางนะครับเป็นห่วงเป็นใยนักศึกษานะครับในช่วงนี้นะครับ ครับ ในส่วนขององค์การบริหารส่วนตำบลนะครับก็จะเป็นพี่เลี้ยงให้นักศึกษาเข้าโดยตลอดนะครับในช่วงระยะ5 วันนะครับที่นักศึกษาลงพื้นที่นะครับที่มาดูแล ความสุขของพี่น้องในเขตตำบลนะครับและตำบลใกล้เคียงนะครับก็ขอขอบคุณทั้งคณะฝ่ายท้องที่นะครับที่มาร่วมงานในวันนี้นะครับ โดยเฉพาะท่านกำนันนะครับที่พาทีมงานมาดูแลคณะนักศึกษานะครับสำหรับทางองค์การบริหารส่วนตำบลนะครับขอให้ ทางนักศึกษานะครับจงอยู่ดีมีสุขนะครับทุกคนทุกคนให้ประสบผลสำเร็จที่ในหน้าที่การงานของพวกท่านทุกคนทุกคนครับขอบคุณครับสวัสดีครับ
นะคะที่ให้ความร่วมมือและสนับสนุนเราเนาะเดี๋ยวพวกเราชาวสัตวแพทยศาสตร์มหาวิทยาลัยขอนแก่นนะคะจะตั้งใจทำงานเนาะออกปฏิบัติ ในค่ายอาสาครั้งนี้เต็มที่ค่ะกราบขอบพระคุณอีกครั้งหนึ่งค่ะเด็กๆขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ เดี๋ยวอย่าเชิญท่านผู้ใหญ่นะคะถ่ายรูปด้านหน้าก่อนนะคะอย่าเพิ่งรีบกลับเนาะ เชิญค่ะ